สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องตัด Cameo เวอร์ชันสามนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันใหม่ของตัวเครื่องนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็จะเป็นการที่เราสามารถจะใช้ตัวปากกานะครับ เราก็สามารถใช้ตัวใบมีดนะครับ สามารถตัดงานได้อย่างต่อเนื่อง วาดงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม อันนี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานกันนะครับ เมนูแรกเลยนะครับ ที่เราจะใช้งานก็คือเป็นเมนูออกแบบหน้ากระดาษนะครับ ออกแบบหน้ากระดาษเนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวงานได้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้ไซส์งานเป็นไซส์อะไรนะครับ ก็จะเป็น เอ สาม เอ สี่ ก็ขึ้นอยู่กับตัวแบบที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ยเราใช้เป็นตัวขนาดกระดาษประมาณ เอ สี่ นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ไฟล์นะครับแล้วเลือกเปิดนะครับ ก็เปิดตัวโลโก้ได้เลยนะครับ อ่า เปิดตัวโลโก้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่เมนูด้านบนนะครับ จะมีเมนูวาดเส้นอยู่นะครับ ให้เราเลือกไปที่เลือกพื้นที่วาดเส้นนะครับ แล้วก็ crop รอบงานของเราได้เลย อ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราปรับตัวเส้นนี้ให้ละเอียดขึ้นนิดนึงนะครับ โดยการเพิ่มตรงช่อง filter High Pass นะครับ ดึงค่าตรงนี้ให้เต็มเลยนะครับ ก็คือ สามร้อย เสร็จแล้วนะครับ เราเลือกไปที่วาดเส้นอันแรกได้เลยนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราลากตัวรูปของเราเนี่ยออกมานะครับ ก็จะโชว์เป็นเส้นตัดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยให้เราคลิกขวาที่ตัวรูปแล้วเลือกลบได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกไปที่รูปเครื่องตัดนะครับ และรอตัวเครื่องทำการซิงค์กันสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ปรับการตั้งค่าการตัดนะครับ อ่า นะครับ อันนี้เนี่ยตัวเครื่องนะครับ จะมีเครื่องมือที่หนึ่ง เครื่องมือที่สอง อยู่ให้เราเลือกใช้งานนะครับ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยใส่ตัวใบมีดแล้วใส่ตัวปากกาเนี่ยไว้ที่ช่องไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาปรับตรงโหมดการตัดก่อนนะครับ ให้เราเปลี่ยนจากมาตรฐานเนี่ยเป็นขั้นสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการใช้งานทั้งสองหัวเนี่ยต้องใช้เป็นขั้นสูงเท่านั้นนะครับ อ่า เขาก็จะมีเราเลือกนะครับ เป็นในส่วนตัวสีเส้นแล้วก็เป็นเติมสีนะครับ อันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวสีของเส้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีเครื่องมือที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวงกลมสีแดงนะครับ อันนี้ดูจากตัวเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่สองนะครับ จะเป็นวงกลมสีฟ้า อันนี้เนี่ยผมจะเลือกไปเป็นเครื่องมือที่สองนะครับ ก็คือวงกลมสีฟ้านั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราได้ตัวเครื่องมือสีฟ้าเรียบร้อยนะครับ เราเลื่อนแท็บตัวนี้ลงมานะครับ อ่า ให้เรากดบวกไว้ก่อนนะครับ จะเป็นการตั้งค่าขึ้นมานะครับ เรามาตั้งค่าว่าเราจะใช้เป็นอะไรนะครับ ก็คือเป็นปากกานะครับ เสร็จแล้วเป็นกระดาษนะครับ High Gloss นะครับ นี่คือที่ผมจะใช้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับ เป็นการบันทึกหัวข้อเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาต่อนะครับ ก็จะมีเป็นหัวข้อให้เราตั้งใช้งานนะครับ ให้เราแก้ไขจากใบมีดเฟืองล้อนะครับ แก้ไขเป็นตัวหัวใบมีดนะครับ เพื่อเป็นตัวปากการ่างนั่นเองนะครับ จะโชว์เป็นหัวปากกาขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับมาปรับความเร็วนะครับ ความเร็วเนี่ยให้ดูจากตัวงานนะครับ ถ้าเกิดว่างานของลูกค้าเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดก็จะใช้ความเร็วน้อยนะครับ ส่วนงานของตัวที่ผมจะใช้เนี่ยผมใช้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่างานค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของตัวความหนาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวแรงกดที่จะใช้นะครับ เราใช้ความหนาที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ เพราะวัสดุเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับ เป็นกระดาษธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวาดลงไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรานำตัวกระดาษที่เราจะใช้นะครับแปะเข้าไปกับแผ่นรองตัดก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมาส่งไปยังตัว Silhouette อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแปะกระดาษที่ตัวแผ่นรองตัดกันครับ ก็ในส่วนของตัวกระดาษนะครับ อันนี้จะเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับ หรือว่ากระดาษ high glossy นั่นเอง เราก็จะเอากระดาษตัวนี้นะครับ แปะไปที่ตัวแผ่นรองตัดนะครับ วิธีการแปะนะครับ ให้เราแปะชิดมุมไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เรานำกระดาษตัวนี้ใส่เข้าเครื่องนะครับ วิธีการใส่ก็เอาขอบของแผ่นรองตัดนะครับ ด้านซ้ายมือตรงกับขีดสีฟ้าหน้าเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดปุ่มโหลดที่เครื่องได้เลยนะครับ อันนี้ก็มาสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะมีวงกลมสีแดงและวงกลมสีฟ้าอยู่นะครับ สองจุดตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าในโปรแกรมได้เลยนะครับ ว่าจะให้ใบมีดเนี่ยฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเริ่มใช้งานก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับที่ตัวเครื่องเดี๋ยวเราไปสั่งตัดผ่านโปรแกรมกันได้เลยนะครับ กลับมาที่โปรแกรมนะครับ เราสามารถกดส่งไปยัง Silhouette ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการใส่แผ่นรองตัดและตัวกระดาษเข้าไปที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย หลังจากที่เราสั่งวาดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่เราจะทำการสั่งตัดงานออกมาได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอากระดาษตัวนี้ออกนะครับ ใส่ไว้ที่เครื่องเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาตั้งค่าผ่านโปรแกรมอีกนิดนึงนะครับ ให้ตัวใบมีดเนี่ยทำการตัดต่อได้เลยนะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องเนี่ยสั่งวาดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการตัดรอบรูปของชิ้นงานตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้เราไฟล์นะครับ แล้วก็เปิดตัวรูปภาพอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะทำไฟล์เป็นสองอันนะครับ ก็คือไฟล์หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวเส้นขอบที่จะใช้ตัดนะครับ อ่านะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราใช้เมนูวาดเส้นเหมือนเดิมเลยนะครับ เราเลือกพื้นที่วาดเส้นนะครับ แล้วก็คุมไปที่รอบแบบของเรานะครับ เช่นเดิมครับ ปรับค่าตรง filter high pass ตรงนี้นะครับ ดึงให้เป็น สามร้อย นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเลือกเป็นวาดเส้นขอบรอบนอกเท่านั้นนะครับ ก็คือจะตัดเฉพาะรอบนอกอย่างเดียวนะครับ เราก็คลิกที่ตัวรูปข้างในนะครับ แล้วคลิกขวากดลบไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเส้นตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ตัวรูปเครื่องตัดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือส่งไปยัง Silhouette นั่นเอง รอตัวเครื่องทำการซิงค์กันสักครู่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดปรับการตั้งค่าการตัดนะครับ ด้านล่างเลย อันนี้เนี่ยเราใช้เป็นมาตรฐานนะครับ ไม่ต้องปรับเป็นขั้นสูงนะครับ เราใช้เป็นธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ส่วนเครื่องมือหนึ่งเครื่องมือสองเนี่ย ตัวนี้ใบมีดเราใส่อยู่ที่เครื่องมือหนึ่งครับ เราเลือกเป็นเครื่องมือหนึ่งได้เลย เราก็มาชนิดวัสดุที่เราจะตั้งนะครับ ในเครื่องมือชนิดที่หนึ่งนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ปากกานะครับ ตัวนี้ นะครับ เมื่อกี้เราใช้เป็นงานปากกาไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็กดบวกขึ้นมานะครับ มาตั้งค่าเป็นกระดาษที่เราจะใช้นะครับ ก็กระดาษที่เราใช้เนี่ยกระดาษ High Gloss เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับใบมีดนะครับ จากใบมีดเฟืองล้อเนี่ยเราก็มาแก้ไขเป็น Automatic Blade นะครับของตัว Cameo เวอร์ชันสามนะครับ เสร็จแล้วก็มาปรับเบอร์ระดับใบมีดนะครับ ตัวงานชิ้นนี้เนี่ยเราจะใช้ใบมีดที่เบอร์สี่นะครับ เราก็ปรับเป็นเบอร์สี่ได้เลย นะครับ หลังจากนั้นความเร็วนะครับ ตัวงานนี้ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เราใช้ความเร็วประมาณห้าเลยก็ได้นะครับ ส่วนความหนาที่เราจะใช้นะครับ วัสดุชิ้นนี้ก็ไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะครับ เราใช้ความหนาที่ประมาณสิบแปดนะครับ แค่นี้ก็ขาดดีแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เรากดส่งไปยัง Silhouette ได้เลยนะครับ ตัวเครื่องจะทำการตัดรอบรูปให้ทันทีนะครับ โอเคนะ เรียบร้อยครับ หลังจากที่ตัวเครื่องเนี่ยทำการตัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามานำชิ้นงานออกมาดูกันเลยนะครับ เราก็มากดดำเนินการต่อที่หน้าเครื่องตัดนะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วกด unload ออกมาได้เลยนะครับ อ่าเรามาดูชิ้นงานกันนะครับ ว่าวาดและตัดเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะครับ ลอกกระดาษออกก่อนนะครับ แกะออกมาให้ดู ครับ นี่นะครับ ก็คืองานที่เรา วาดเสร็จแล้วเราก็สามารถสั่งตัดออกมาได้เลยนะครับ